สวัสดีครับผม เข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับผม นี่ครับผม ดอกงามๆ เลยครับมื้อนี้ อุ่นหลายดอกอยู่ครับผม เบิ่ง นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ หม่องนี้ดอกหลายอยู่ครับ มีแต่ดอกงามๆ นี่ครับผม ปุ่น สาวแก้วก็อยู่ทางปุ่นครับ เอาได้ให้สาวแก้วเก็บครับผม
โอ้ แต่ดอกงามค่ะ
หม่องนี้มีแต่ดอกงามๆ ครับ เอ้ย หม่องนี้หลายดอกอยู่ครับผม 10 กว่าดอกเนาะ
10 กว่าดอกได้อยู่ ขึ้นมา
นั่นดอกหนึ่ง เออ ดอกงามๆ ครับ นี่ครับผม โอ้ ดอกงามอยู่ครับผมนี่ ไปครับผม หาต่อครับ เอาครับผม อีกสามดอกครับ ครับ อุ้ย
งาม
ดอกงามๆ เลยครับ ไปครับผม หาต่อครับ พ้ออีกแล้วครับผม ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ หลายดอกอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ พุ่น ข้างในอีกสองดอกครับ นี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับผม นี่ โอ้ หัวหลุดครับ นี่ครับผม อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่งามอยู่ครับ พุ่น เอ้ย พี่น้องเบิ่งดอกนี่ งามอยู่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับ เอ้ย พี่น้อง ดอกงามๆ ครับ นี่ครับผม อีกหมู่หนึ่งครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกบานกำลังงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกบานกำลังงาม พี่น้องเอ้ย เบิ่ง พ้ออีกแล้วครับผม เก็บก่อนครับ นี่ครับผม ดอกกำลังงามๆ เลยครับ โอ้ จับแฮงก็บ่ได้ครับ หัวหลุด เนี่ยครับผม ดอกกำลังงามๆ ครับ ไปครับผม หาต่อครับ ใส่พ่นใด
นี่ คนเคลียร์ไปเบิดแล้ว
โอ้ย พี่น้อง มาสาโพดครับ ฮอยคนเคลียร์จนครับ เบิ่งนะครับ นี่เก็บอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับผม เบิ่ง เออ คนเขาเคลียร์เต็มอยู่ครับ
เอามามื้อนี้เต็มเลย เก็บไปเบิดแล้ว
ไปไปครับ หาเบิ่ง เผื่อยังอยู่ นี่ครับผม ดอกงามๆ ครับ พ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วครับผม เก็บก่อนครับผม ดอกกำลังงามๆ เลยครับ นี่ครับผม จับแฮงบ่ได้ครับ <laughs> หัวหลุด นี่ครับ ดอกกำลังงามๆ ไปครับผม หาต่อครับ นี่สองดอกครับ เอานี่อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกกำลังงามๆ เลยครับ สองดอกครับ นี่ครับผม ดอกหนึ่งงามๆ ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ ไปครับผม หาต่อครับ พ้ออีกแล้วครับผม หนึ่งดอกครับผม สองดอกครับ สามดอกครับ สี่ดอกครับผม ดอกงามๆ ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับผม พ้ออีกแล้วครับผม สองดอกครับ นี่ครับผม นี่ครับผม ดอกกำลังงามครับ อีกดอกครับผม สวยๆ ครับ อีกดอกครับผม อีกดอกครับผม นี่ครับผม อีกดอกครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ทางพี้อีกดอกครับผม อีกสองดอกครับผม ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ กำลังดอกงามๆ อยู่ครับนี่ เก็บก่อนครับ โอ้ ยุงก็หลายครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามๆ ครับ ปุ่น
ปุ่นข้างใน ดอกงาม
ใส่ ปุ่นข้างในปุ่นนะ
บ่เห็นดอก ดอกนึงนะคะ น้ำปลาเห็น
ไปครับ ให้สาวแก้วมุดเข้าไปเก็บ ไปพอกินอยู่ครับผม ไปครับผม หาต่อครับ สองดอกครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ
หาฝั่งนี้
นี่ครับผม นี่ครับผม หาเบิ่งดีๆ ครับผม นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งงามๆ ครับ นี่ครับผม
โอ้
ใส่
บ่เห็น
ดอกงามๆ อยู่ครับผม ดอกสวยๆ ครับ ใส่ ใส่ หมานบ่ ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้พอกินอยู่ครับ
ป่าหญ้าก็หลายเด้อ
ป่าหญ้านะ
ป่าหญ้าตัวนี้
มีแต่ดอกงามๆ อยู่ครับผม เอาละครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ